รอบหน้ารอบตาขาเนี่ยมีอาการบวม ปวดเอว ปวดหลัง ความดันสูง ข้อที่หก คลื่นไส้อาเจียน กลุ่มทานยาไขมันความดันเบาหวานมาแล้วนะ ยังไม่ได้ควบคุมอาหารเลยอะไรเงี้ยค่ะ บางทีของเสียก็จะอยู่ในตัวนะคะ คือไตมันเริ่มเสื่อมมาแหละ แต่เราไม่เอ๊ะ คนที่ทานยาไขมันความดันเบาหวานนะคะ ควรจะต้องหรือทานมีโรคประจำตัวอะไรเนี่ย คุณควรจะต้องดูค่าไตประกอบด้วย เพราะว่าบางทีเนี่ยพอมันมีอาการคลื่นไส้อาเจียน หมายความว่าร่างกายเรามีภาวะของเสียอยู่ในร่างกายเยอะ จนมันไม่สามารถเอาออกได้แล้วค่ะทุกคน ก็เลยจะต้องคลื่นไส้อาเจียนนะคะ รอบหน้ารอบตานะคะ รวมถึงบริเวณขาเนี่ยมีอาการบวม คนที่กินทานยาไขมันความดันเบาหวานอยู่นะคะถ้ามีอาการบวมเมื่อไหร่โปรดเอ๊ะนะคะโรคไตก่อนเลยนะคะว่าคุณมี บี ยู เอ็น สูงไหม คุณมี จี เอฟ อาร์ ต่ำเกินไปหรือเปล่านะคะ อันนี้ต้องเอ๊ะนะคะ ต้องเอ๊ะ ปวดเอวนะคะ ปวดหลังมากกว่าปกติ ปวดเอวเนี่ยบริเวณของไตนะคะ อย่างที่เขา อย่างที่คุณหมอหลายท่านบอกว่าไตเราเดี๋ยวเท่ากำปั้นนะคะ แล้วก็อยู่ไปเยื้องไปบริเวณด้านหลังนะคะ ก็อยู่บริเวณบั้นเอวเนี่ยแหละ บางคนเนี่ยก็จะมีภาวะอาการปวดตรงเนี้ย แต่ถ้าเกิดปวดเอวมันมาจากหลายสาเหตุ หนึ่ง คุณอาจจะยกของไหม สอง คุณอาจจะนั่งนานหรือเปล่า สาม คุณอาจจะเดินเหินเยอะเกินไป หรือว่ายกของหนัก แบบนี้คุณต้องสังเกตนะคะ แล้วก็ลองดูเป็นช่วงๆไปว่าในช่วงนั้นเองเนี่ยเราผิดปกติอะไรบ้าง เพราะบางคนปวดเอวเนี่ยเกิดจากภาวะการนั่งไม่ถูกนะคะ หรือในเรื่องของช่วงนั้นคุณยก ของเยอะเกินไปทำให้ยกผิดท่าอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้ปวดเอวได้ มันต้องมีหลายๆส่วนนะคะ ดังนั้นถ้าใครมาบอกว่าปวดหลังนะคะ แล้วไม่มีค่าเลือดมาให้ลินเนี่ย ลินไม่สามารถฟันธงได้นะ ว่าคุณเนี่ยเป็นโรคไตหรือเปล่านะคะ เพราะอาการนี้เป็นแค่อาการเตือน บางคนอาจจะไม่เป็นก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณมีการทานยาไขมันความดันเบาหวานอยู่โอกาสมีมากกว่าคนปกติทั่วไปนะคะ ที่ไม่ได้ทานยาอะไรเลยนะคะ ความดันสูงสูงไม่พอนะคะ มีสวิงขึ้นขึ้นลงลงด้วย ดังนั้นถ้าคุณรู้ว่าความดันสูง หนึ่งก็คือคุณควรจะต้องมีเครื่องวัดความดัน ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านนะ แล้วก็อายุเกิน หกสิบ เจ็ดสิบ นะคะ รินแนะนำนะ รินแนะนำนะ อยากจะให้มีเครื่องวัดความดันติดบ้านไว้นะคะ แล้วก็พยายามให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้วัดทุกๆ สามวัน ห้าวัน หรือ เจ็ด วันก็ยังดีนะคะ เพื่อเป็นการเช็คอยู่เสมอๆนะคะ ว่าความดันเนี่ยยังปกติอยู่หรือเปล่า เพราะเวลาที่ไตคุณเสื่อมนะคะ โรคข้างเคียงนะคะ ที่จะตามมานะคะ ความดันสูงนะคะ ในเรื่องของความดันสูง เพราะตัวไตเองนะคะ ในหนึ่งบทบาทของเขาเนี่ยมี มีเรื่องของการสร้างฮอร์โมนนะคะที่ไปควบคุมในกลุ่มของความดันด้วย อันนี้ต้องบอกว่าต้องขอบคุณนะคะเนี่ยมาจากของ Nurse มะลินะคะ Nurse มะลิเป็นพยาบาลท่านหนึ่งที่ เกี่ยวกับฟอกไตนะคะ แล้วน้องมะลิเองเนี่ย รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะ เขาก็ทำ flowchart นี้มาแบบน่ารักมากๆนะคะ เพราะว่าด้วยความที่น้องมะลิเป็นพยาบาลฟอกไตเนาะ การที่เห็นคนป่วยฟอกไตมันมันไม่ได้เรื่องสนุกเนาะ ก็เลยออกมาในการที่จะแบบให้ข้อมูลนะคะ ซึ่งก็ขอขอบคุณนะคะ แผนผังนี้ สีม่วงก็คือเป็นสิ่งที่ไตทำหน้าที่นะคะ สีเขียวเนี่ยเป็นอาการที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ สีแดงเนี่ยเป็นอาการที่มันเกิดตอนปลายแล้วตอนท้ายแล้ว เดี๋ยวลินอ่านให้ฟังแล้วกัน ก็คือถามว่าทำไมเวลาที่ไตเสื่อมแล้วเนี่ยความดันมันจะสูงหรือความดันมันจะสวิง สุดท้ายแล้วไตกับหัวใจไตกับความดันเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะทุกคน บางคนเนี่ยไม่เคยเป็นความดันนะ เป็นแต่เบาหวานลงไต เป็นแต่เบาหวานแล้วก็มีไตเสื่อม แต่พอไตเสื่อมปุ๊บสักพักหนึ่งความดันมาค่ะ เพราะอะไรนะคะ เพราะเวลาไตเสื่อมนะคะ ไตจะมีหน้าที่สร้างฮอร์โมนตัวหนึ่งนะที่เขาช่วยควบคุมเรื่องเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงนะคะ เมื่อเมื่อไตตรงนี้เสื่อมนะคะ ฮอร์โมนตรงนี้ก็จะลดน้อยลงถูกไหมคะ ก็คือไม่สามารถสร้างได้เนาะ สร้างได้น้อยลงอ่ะพอสร้างได้น้อยลง การที่จะไปควบคุมมันก็จะอาจจะไม่เพียงพอนะคะ เลยทำให้ความดันสูงง่ายกว่าปกติ จนถึงเรื่องของความดันสูงแล้วค้างอยู่เลย หรือความดันสวิงขึ้นลงนะคะ มีอาการเหนื่อยง่ายกว่าปกติ เพราะทำไมถึงเกิดอาการนี้นะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่คุณนะคะเป็นในกลุ่มของไตเสื่อมนะ หลายครั้งนะคะที่มีอาการบวมแล้วไม่รู้ตัวนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ มันบวมๆยุบๆเนาะ บางทีอาการเหนื่อยง่ายมาจากการที่น้ำกำลังจะท่วมปอดนะคะ การที่เหนื่อยง่ายอาจจะมาจากในกลุ่มของการที่ความดันไขมันเนี่ยมันไม่โอเค ก็เกิดอาการเหนื่อยง่ายขึ้นมา หรือบางคนมีภาวะน้ำท่วมปอดก็จะมีให้เกิดอาการเหนื่อยง่าย เรื่องของซีดโลหิตจางบางคนนะคะเจอภาวะซีดโลหิตจางไปตรวจอีกทีนึงคือไตเสื่อม คุณซีดโลหิตจาง แน่นอนค่ะเม็ดเลือดแดงคุณน้อยกว่าคนอื่น จึงทำให้มีโอกาสให้คุณเนี่ยเหนื่อยง่ายกว่าปกติ ถ้าคุณมาดูรินคลิปนี้นะคะ คุณคือคนหนึ่งที่กำลังกังวลเรื่องเกี่ยวกับโรคไตอยู่เนาะนะคะ ยังไม่ต้องกังวลมากไปค่ะ คุณจะต้องเอ๊ะ เสร็จแล้วก็ไปตรวจด้วยถึงจะชัวร์ที่สุดนะคะ ถ้าปวดหลังปวดหลังมานานแล้วปัสสาวะก็เป็นฟองอ่ะมันเริ่มมีสองนั้นควรจะไปตรวจนะคะ หรือบางท่านยังไม่กล้าไปตรวจกลัวนะคะ กลัวว่าจะเป็น คุณอยากจะทานอะไรฟื้นฟูหรือคุณอาจจะอยากคุมอาหารคุณก็อาจจะดูข้อมูลเล่มนี้นะคะคุมอาหารไปก่อนอีกเดือนหนึ่งคุณก็ค่อยไปตรวจก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือคุณจะทานสารอาหารตัวสีเขียวก่อนเพื่อที่จะก่อนไปตรวจถ้าคุณอยากจะสบายใจก็แนะนำได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเลือกเอาทางที่คุณสะดวกเนาะเพราะว่าความสบายใจสำคัญที่สุดเพราะบางคนไม่กล้าไปตรวจจริงๆรินก็เข้าใจนะเพราะว่าแนวโน้มมันใกล้จะใช่ใช่ไหมคะ <laughs> พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้จะใช่ใกล้จะเป็นน่ะมันก็ขอยื้อเวลาสักหน่อยนะแต่ว่าก็อย่ายื้อนานนะคะการที่คุณเองได้รู้ไวนะคะคุณก็ได้ดูแลก่อนใครนะคะก็แนะนำค่ะไปตรวจนะคะแล้วก็ถ้าใครเป็นแล้วไม่เป็นไรนะคะเราสามารถชะลอไตเสื่อมได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าใครมาฟังช่องรินคุณจะได้กำลังใจนะคะแล้วบอกเลยว่าค่าไตดีขึ้นได้แน่นอนนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะและใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะหรืออยากส่งผลเลือดสามารถที่จะส่งผลเลือดมาหารินได้นะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะค่าไตดีขึ้นค่าไขมันดีขึ้นค่าความดันดีขึ้นวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ